นี่ครับผม ผลงานปืนยิงปลาบ้านๆ ครับ
โอท็อปบ้านนาเก
ปืนยิงปลาช่างวีครับผม ช่างวีครับ ปืนยิงปลาช่างวีครับผม ครับผม เดี๋ยวเราไปแลผลงานกันว่าคืนนี้หมานไม่หมานครับผม
สนใจทักได้ครับ
ปืนยิงปลาบ้านๆ ช่างวีครับผม สนใจทักได้ครับ ทักได้เลยในช่องนะครับผม สหายสายแดกทักได้เลยนะครับ นะ ปืนยิงปลาบ้านๆ ครับผม ช่างวี ช่างวี เดี๋ยวไปแลผลงานตัวเดียวครับ พร้อมรบครับผม คืนนี้นะครับ หมวกพร้อม เดี๋ยวไปแลครับผม ผลงานว่าหมานไม่หมานครับผม ครับ เข้ามาแล้วถ้าถูกใจก็กดเลิฟกดไลค์นะครับนะ ให้กับช่องสหายสายแดกกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับผม ไปชมกันเลยครับ อ๋อครับผม สวัสดีครับ พบกันแล้วครับผมกับช่องสหายสายแดกครับผม วันนี้สหายพาไปหาแดกครับผม นะครับผม ดำน้ำยิงปลาครับ เดี๋ยวไปติดตามครับผม ว่าจะหมานไม่หมานครับผม คืนนี้นะครับผม เตรียมอุปกรณ์พร้อมครับผม นายพราน <coughs> นายพรานหมดแล้วครับผม คืนนี้นะครับ นะฮะ วันนี้มาส่งนายพรานครับผม เดี๋ยวเราไปล่าครับ ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกคืนนี้ เดี๋ยวรอติดตามครับผม ครับผม ตอนนี้พรานลงแล้วครับผม นะครับ ตากล้องไม่ได้ลงตามนะครับผม ตากล้องอยู่ข้างบนนะครับ นะ ภาพใต้น้ำอาจจะไม่มีนะครับผม ไม่มีให้ดูนะครับผม จะมีช็อตที่ว่าจับปลาได้นะครับผม นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับนะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะครับนะ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสหายสายแดกกันนะครับผม ครับ เพื่อที่ว่าจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับนะ มาให้พี่ๆ น้องๆ ชมกันนะครับผม ครับผม ดูฝั่งนู้นครับนะ บรรยากาศฝั่งนู้นครับผม ดูครับผม ไปแล้วนะครับผม ช็อตยิงใต้น้ำอาจจะไม่มีให้ดูนะครับผม นะครับ จะเห็นมั่งก็ช็อตที่ว่าได้ปลาขึ้นมานะครับผม ครับผม เอา ตรงนี้เป็นใต้สะพานนะครับผม ใต้พานนะครับผม นะครับ หมายใต้พานนะครับผม หมายนี้ได้บ่อยนะครับผม นะครับ ปลาเยอะนะครับผม แต่ว่ามันต้องมุดสักนิดนะครับผม เพราะว่าพวกกิ่งไม้อะไรมันมาก หอบแล้วนะโน นายพราน อุปกรณ์มีปัญหาครับผม ขึ้นมาจัดใหม่ครับ อุปกรณ์มีปัญหาครับผม ขึ้นมาจัดอุปกรณ์ใหม่ครับ ดู เดี๋ยวไปรอชมติดตามครับผม ตอนได้ปลาเลยว่านะครับผมนะ ตอนดำมันไม่มีช็อตให้แดนะครับผม ครับผม นายพราน โอเคครับผม อุปกรณ์พร้อมครับผม ไป นะครับผม ก็ได้มั่งแล้วกันนะครับผมนะ ตัวสองตัว ตัวสองตัวเอง นั่น ครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับนะ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับผม ไปครับ ผลงานครับผม วันนี้นะครับ น้ำข้นครับผม น้ำข้นไม่ค่อยได้ครับผมนะครับ น้ำข้นได้มาสองตัวครับผม ครับผม ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับผม ไม่หมานครับผม โอเคครับ ไปว่ากันรอบหน้า ไม่หมานครับ ไม่หมานครับนี่ โอเคครับผม ไปว่ากันรอบหน้า สองตัว สามตัวครับผม